สวัสดีค่ะ วันนี้ทางนามิบุ๊กเรานะคะ จะมานำเสนอนิทานใหม่หนึ่งเล่มค่ะ ซึ่งนิทานใหม่หนึ่งเล่มนั้นก็คือเรื่องเล่นสนุกกับน้ำค่ะ นิทานเล่มนี้นะคะ จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นนิทานกึ่ง Interactive ค่ะ ก็คือเด็กๆจะสามารถอ่านไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยได้ค่ะ ในนิทานเล่มนี้นะคะ เขาจะสอนเรื่องสถานะของน้ำอย่างง่าย ๆค่ะ เช่นว่า น้ำเนี่ยมีสถานะเป็นของเหลว เป็นของแข็ง มีการระเหยและการควบแน่นนะคะ แต่นิทานเล่มนี้จะสนุกยังไงนั้นน่ะ เขาก็ ถ่ายทอดผ่านว่าถ้าลองให้เด็กๆเนี่ยจุ่มนิ้วลงในน้ำตีน้ำลองเอาหนังสือเล่มนี้ไปตากแดด แล้วเด็กๆก็จะได้คิดเชื่อมโยงว่าน้ำเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ แต่เล่มนี้จะสนุกยังไง ลองไปหาอ่านได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ